อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
พอล เมอร์สันกูรูฝีปากกล้าของ สกายสปอร์ต ออกมาฟันธงว่า คริสเตียโน โรนัลโด้ จะไม่ได้อยู่กับแมนยูไนเต็ดต่อไป หลังจากที่ทีมได้เอริก เทนฮากเข้ามารับหน้าที่ผู้จัดการทีมคนใหม่ ตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ กองหน้าโปรตุเกสย้ายกลับมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยค่าตัวเพียง ยี่สิบ ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ และยิงประตูได้มากมาย จนกลายเป็นดาวซัลโวของสโมสร สวนทางกับผลงานของทีมที่ใกล้หลุดจากพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปในทุกทีแล้วในตอนนี้ อย่างไรก็ตามแมนยูได้ทำการแต่งตั้งเอริกเทนฮาก เฮดโค้ชของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของพวกเขา เพื่อสร้างทีมคืนสู่ความยิ่งใหญ่ ซึ่งจะเริ่มงานในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งเมอร์สันเชื่อว่า เทนฮากจะไม่ต้องการใช้งานโรนัลโดอีกต่อไป ผมจะเซอร์ไพรส์มากถ้าหากเทนฮากยังต้องการโรนัลโดอยู่ในทีม ด้วยความสัตย์จริง เขากำลังสร้างทีมของตัวเอง และโรนัลโดก็อายุ สามสิบเจ็ด ปีแล้ว แปแชอาจจะทาบทามเขาและดึงเขาไปเป็นตัวแทนระยะสั้นของเอ็มบัปเป้ พวกเขาต้องการสิ่งเดียวคือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ซึ่งโรนัลโดคือตัวเต็งในรายการนี้ เขายิงประตูได้ ขายเสื้อได้ เขาทำทุกอย่างมาหมดแล้ว เมอร์สันกล่าว ฆวนมาต้ากองกลางจอมเก๋าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าทีมของเขาจะมีอนาคตที่น่าตื่นเต้นรออยู่ หลังการประกาศแต่งตั้งเอริกเทนฮากเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ ทัพปีศาจแดงแทบจะหมดลุ้นในการไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า หลังจากที่รั้งอันดับ หก ของตารางพรีเมียร์ลีก โดยมีแต้มตามหลังอาร์เซนอลทีมอันดับ สี่ อยู่ ห้า คะแนน ในขณะที่แข่งมากกว่า สอง นัด และเหลือเกมในมืออีก สาม นัดเท่านั้น มาต้าได้ออกมาพูดถึงผลงานของทีมในซีซั่นนี้ และเชื่อว่าแม้จะออกมาน่าผิดหวัง แต่เขาก็ยังมองเห็นอนาคตที่สดใสในยุคของเอริกเทนฮากนับจากนี้ ทุกเกมที่เราลงเล่น มันสามารถมีทั้งดีและร้ายได้ คุณสามารถให้ผลการแข่งขันที่ดีและแย่ได้ แต่ในฐานะแฟนบอล ผมอยากเห็นนักเตะทุ่มเทต่อสู้ และสู้ไปด้วยกัน และการเป็นตัวแทนที่ดีที่สุดของสโมสร นี่คือสิ่งที่เราต้องทำ โชคร้ายที่มันเหลืออีกเพียงแค่สามเกม ไม่มีเกมให้ลงเล่นอีกแล้ว มันเป็นคำถามเกี่ยวกับความภาคภูมิใจ และสิ่งที่สโมสรสมควรได้รับจากพวกเรา ผมเข้าใจดีที่แฟนบอลต่างรู้สึกผิดหวังจากผลงานในซีซั่นนี้ ผมก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน แต่ผมคิดว่าเรายังมีอนาคตที่น่าตื่นเต้นรออยู่ข้างหน้า กับยุคใหม่ ผู้จัดการคนใหม่ หวังว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในแง่ของผลการแข่งขัน และแฟนบอลจะมีความสุขกันมากขึ้น อาร์เตต้ากล่าว พาทริก เวียร่าผู้จัดการทีมคริสตัลพาเลซออกโรงตอบสื่อด้วยตัวเอง หลังมีข่าวลือหนาหูว่ากำลังวางแผนดึงอารอน วานบิซาก้า แบ็คขวาตัวเก่งจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับสู่อ้อมอกแฟนๆอีกครั้ง แบ็คขวาเจ้าของฉายาไอ้แมงมุม ย้ายออกจากถิ่นเซลเฮิร์สปาร์คไปค้าแข้งให้กับปีศาจแดงด้วยค่าตัวประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยช่วงแรกเขาแสดงเห็นถึงพรสวรรค์ระดับ wonderkid จนคนทั้งโลกเชื่อว่าจะก้าวไปเป็นเสาหลักให้กับทีมอีกนานนับสิบปีแน่นอน แต่เมื่อเวลาผ่านไปฟอร์มกลับแย่ลงเรื่อยๆ แถมดูเหมือนตอนนี้เจ้าตัวจะหยุดพัฒนาฝีเท้าเอาไว้แค่นี้ จนตกเป็นเป้าวิจารณ์อย่างหนักจากแฟนบอลณปัจจุบัน ผมไม่อยากพูดถึงข่าวลือเกี่ยวกับอารอน วานบิซาก้ามากนัก เพราะเขาเป็นนักเตะแมนยูไนเต็ด และนั่นคือสิ่งที่เราต้องระวัง ถึงแม้ผมจะเพิ่งมาอยู่กับพาเลซได้ไม่นาน แต่ก็ทราบดีว่าวานบิซาก้าเป็นหนึ่งในผลผลิตจากอะคาเดมี่ของพวกเรา จึงไม่แปลกใจที่แฟนๆจะยังรักและเอ็นดูเขาอยู่เหมือนเดิม แต่เรื่องการซื้อตัวนั้นผมไม่ขอแสดงความเห็น เพราะสัญญาของเขาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อดังอังกฤษรายงานว่าอาร์เซนอลทีมท็อปโฟร์พรีเมียร์ลีกเวลานี้เตรียมยื่นข้อเสนอ สี่สิบห้า ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อมาคัส แรชฟอร์ด ตัวรุกตัวเก่งจากแมนยูไนเต็ดมาเสริมทัพในฤดูกาลหน้า กองหน้าวัย ยี่สิบสี่ ตอนนี้สร้างผลงานไม่ดีนักกับทัพปีศาจแดง โดยยิงให้ทีมไปเพียงแค่ ห้า นัดเท่านั้นในทุกรายการ แถมยังโดนราฟ รังนิกดรอปจากตัวจริงหลายเกม โดยเขาได้ลงเล่นเต็มเวลา เก้าสิบ นาทีแค่แมตช์เดียวเท่านั้นในปีนี้ นั่นทำให้แรชฟอร์ดเริ่มไม่มีความสุขกับต้นสังกัด หากปีศาจแดงพลาดคว้าตั๋วโควต้าไปลุยแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยแล้ว นั่นยิ่งอาจทำให้กองหน้าทีมชาติอังกฤษรายนี้ อาจจะเลือกย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจบฤดูกาลก็เป็นได้